เนื้อหา 10 ประเภทนะคะสำหรับเกี่ยวกับการละเมิดนะคะ TikTok Shop Creator นะคะ อย่าหาทำนะคะ ไม่งั้นโดนปิดช่องหรือว่ายึดตะกร้าแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนื้อหาแรกนะคะ EP แรกนะเพื่อนๆมี 10 เนื้อหาด้วยกันนะคะ EP แรกนะคะ เนื้อหาที่เกี่ยวกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมายหรืออาชญากรรมนะคะเพื่อนๆ เนื้อหาที่ถูกห้ามโดยบังคับโดยข้อกฎหมายหรือข้อบังคับนะคะ หรือว่าเนื้อหาที่อาจก่อให้เกิดคดีทางแพ่งนะคะ หรือได้รับผิดทางแพ่งนะคะสมมติว่าอย่างเช่นค่ะการพฤติกรรมการโฆษณาของเด็กที่อายุไม่บรรลุนิติภาวะ หรือทารุณกรรมเด็กนะคะ หรือเกี่ยวกับสิ่งการพนันต่างๆ สิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ หรือสื่อโฆษณาสินค้าปลอมนะคะ เกี่ยวกับการพนันทารุณกรรมเด็กนะคะ นี่แหละค่ะเป็นเนื้อหาแรกกิจกรรมแรกที่ผิดกฎหมายหรือข้อบังคับนะคะเพื่อนๆนะคะ คะแนนการละเมิดอยู่ที่3ถึง24 เลยคะแนนทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นข้อรุนแรงนะคะ เป็นการละเมิดที่รุนแรงร้ายแรงถึงร้ายแรงมากนะคะ อันนี้นะคะข้อแรกนะ เดี๋ยวติดตาม EP 2 นะคะ ว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างทั้ง 10 เนื้อหานะคะสำหรับ TikTok Shop Creator นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนปิดช่องนะคะ ถ้าเกิดเราทำอะไรสิ่งเหล่านี้นะคะ ข้อควรระวังนะคะ ในการทำเนื้อหาในการทำคลิป หรือว่าสื่อโฆษณาหรือการทำอีคอมเมิร์ซนะคะเพื่อนๆ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ติดตามนะคะ คอมเมนต์แชร์ repost เป็นรายการโปรดกดหัวใจให้โค้ชด้วยนะคะ